ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระคุณความรักความเมตตา มายังท่านในขณะนี้มีดังต่อไปนี้ จงจำไว้เสมอว่า เจ้ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ล้มลง โลกใบนี้เป็นโลกที่ผิดปกติและเปื้อนบาป หลายครั้งเจ้าหงุดหงิดและรู้สึกล้มเหลว เพราะเจ้าแสวงหาความสมบูรณ์แบบจากชีวิตในโลกนี้ แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ ยกเว้นเราซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือเหตุผลที่เจ้ารู้สึกพึงพอใจและได้รับการเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง เมื่อเจ้าเข้ามาหาเราและมีชีวิตที่ติดสนิทกับเรา เราได้สร้างให้มนุษย์มีจิตใจโหยหา และปรารถนาความสมบูรณ์แบบ นี่เป็นความปรารถนาที่ดี ซึ่งมีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถเติมเต็มได้ แต่กระนั้นคนส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะแสวงหาการเติมเต็มจากมนุษย์อื่นๆ และจากความสำเร็จหรือความพึงพอใจอื่นๆ ที่โลกหยิบยื่นให้ ทำให้พวกเขาได้สร้างรูปเคารพขึ้นมาในจิตใจ และกราบไหว้บูชาสิ่งนั้น แต่เราจะไม่ยอมให้มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ลูกเอ๋ย จงให้เราเป็นที่สุดแห่งความปรารถนาของจิตใจเจ้า และให้เราเป็นผู้เติมเต็มทุกๆความปรารถนาของเจ้าเถิด ขอให้ท่านได้รับความเติมเต็มในจิตใจ และได้รับความชื่นชมยินดีสันติสุข จากความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานี้และทุกๆวัน อาเมน